ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับเกม Brawl Stars อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอยู่ในด่านที่มีชื่อว่าความท้าทายคู่หูนั่นเองนะครับ เป็นด่านที่เอ่อ รู้สึกว่าจะถ้าเล่นชนะเนี่ย จะได้ อืม ค่าดวงดาวนะ โอเค รอบนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ แต่ผมจะทำอย่างเต็มที่แน่นอนครับ ไปกันเลย Let's go โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในแมปแล้วนะ โอ้เน็ตยังเอาเลยครับ เน็ตผมเนี่ย ยังเอาเลย พร้อมจะแหลกเสมอ อืม เจ็บไหมล่ะ แม่งก็ขยันฮิวชิบหาย โอ้โห แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย โอ้โห โอเค ตอนนี้ก็ยังเหลือห้าทีมอยู่นะ จะสู้ไหวหรือเปล่า เข้ามาดิครับ อืม อุ้ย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 เน็ต เน็ต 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 ว้าย โอ้ย คือพร้อมจะแหลกอย่างเดียวเลยอะ เน็ตผมเนี่ย คนจับที่บ้านมันเยอะนะครับ ถ้าแหลกก็ต้องขอไปด้วย บ้านผมก็เล่นด้วยกันห้าหกคนน่ะ เรียกได้ว่าเล่นทั้งบ้านเลยก็ว่าได้ อืม ใจเย็นไว้ อืม มาไหม แตกไป แตกไป อืม ไม่โดนจะแตกได้ไง สวย อุ้ย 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 เอาแตก สวยเพื่อน อุ้ย แรงมาก แรงมาก สวย ได้เจ็ดสิบห้า โอเคครับ เกมที่สองนะ มา โอ้ สายฟ้าได้ห้าอันแล้วว่ะ ได้เจ็ดอันแล้วว่ะ แตกอีกดึง เอ็มเป็นตัวที่ค่อนข้างยิงแรงนะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะบวกกับเขาเท่าไหร่ เอ้า ยิงผิดทาง โอ้ย <laughs> กูขำตัวเองว่ะ โอ้ ตกใจหมดเลย ยิงผิดทางเฉย เสียของ เสียดายด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอแค่ยังไม่แตกนะ เราก็ยังได้อยู่ อุ้ย มีการปะทะกันว่ะ เหลือสองทีมละ แตกไป ไม่แตกว่ะ อืม ผมต้องออกมาก่อนนะ แตกไป สวย เอาให้ได้เพื่อน เอาให้ได้ มามามา เล็งอยู่ สวย มันต้องอย่างนี้ดิวะ ได้เจ็ดสิบห้าบาท โอเคครับ จุดเดิม อืม ต่อครับ ไม่รู้สึกกดดันเลยว่ะผมอะ ตอนเนี้ย รู้สึกว่าจิตใจจะนิ่งมาก อืม เกือบแตก โอ้ ผมแตกว่ะ เมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้ว่ะ โอเค แก้มือใหม่ ได้อยู่ ยังได้อยู่ ถ้าได้ที่สองนี่มันจะถือว่าเราชนะเปล่าวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เน็ต เน็ตเหมือนจะเอาอีกแล้ว เน็ตผมมันจะเอาอีกแล้ว คือพร้อม พร้อมแหลก อืม ซุ่ม ลดน้อยมาก แตกไปหนึ่ง โอเค โอ้ย ถอยออกก่อนเพื่อน เมื่อกี้แม่งผมพลาดว่ะ เอาเข้าไปทำไม เอาโอเค ต่อ โอ้ ไม่น่าจะไปเอากล่องได้ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาดึก โอ้ดึก หนัก หนัก โอ้โห เหมือนโดนลุมอะ สิบวิมา รอ โอเค สวย มีคนซุ่มแถวนี้เปล่าวะเนี่ย นั่นไง ด้านบน ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่วะ ลีออนเป็นตัวที่ยิงแรงนะ ถ้ามันอยู่ระยะใกล้ สวย ทำไม damage มันค่อยจังวะ โดน nerf เหรอ แตกแตก สวย เพื่อนมันเกิดอีก สวย อ่า พลาดนิดเดียวว่ะ ไม่ฆ่าด้วย เก็บไว้โชว์ไง <laughs> อ้าวได้ด้วย ได้ที่สองก็ได้ว่ะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ ถ้าได้ที่สองก็ได้อย่างเงี้ย ไปต่อเลยครับ ด่านต่อไป โอ้ ด่านนี้เป็น ด่านอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นด่านเดิมที่เราเคยเล่นแหละ แต่ผมจำชื่อด่านไม่ได้ อืม อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ มาคนเดียว มันอยู่คนเดียวปะเนี่ย ณัฐวุฒิศรีสุบัติ โอ้ มาทั้งชื่อนามสกุลเลย เอาให้แตก เอาให้แตก สวย แตก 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 คลิปนี้ไม่มีตัดต่อนะครับ ผมจะเต็มที่เลย อยู่ไหนวะ อ้าวเพื่อนเราแตก โอ้ เน็ต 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 โอ้ย น้องหนู อย่าแหลกสิครับ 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 ใจเย็นไว้ ตอนนี้รู้สึกเสียเปรียบไงไม่รู้อ่ะ อีกทีมนึงอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้ โอ้ย เน็ตนอนเน็ต ผมไม่กล้าเข้าไปข้างในอ่ะ ไม่อยากโดนการต้อนรับ นั่นไง เรียบร้อยโดนต้อนรับไปหนึ่งที โอ้ย เน็ตเว้ย โอ้ย เน็ตกู เน็ตไม่เท่าไหร่ ดูตอนนี้ดิ โอ้ เรียบร้อยแม่งดัก โอ้ ได้ที่สามก็ถือว่าแพ้นะ โอเคต่อครับ อืม ไม่แตกด้วย ทำไมถึงไม่แตกวะ โดน nerf เหรอ โดน nerf เยอะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ย โดนทุกช็อตเลย โอ้ยังซวย เก้า โอ้โห เรียบร้อยแน่ อย่าเพิ่งแตก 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 สวย โอเค ออกมาได้อยู่ ไหวอยู่ ไหวอยู่ ตอนนี้ต้องมาแย่งกันเอาที่สอง อ๋อ ไม่ไหวว่ะ หมดทางแล้ว โอเค ก็แพ้นะ ก็ถือว่าด่านนี้ผมเอาไม่อยู่จริงๆ โอเค จากที่ผมได้มาผมได้ ได้มาหนึ่งพันนะ ผมก็จะไปซื้อเลยดีกว่า อืม ราคา พันห้า น่าเสียดายนะไม่ถึง โอเค แต่ก็จะซื้อไปก่อนแล้วกัน เก้าสิบสี่ ได้น้อยมากเลยนะ โอเค คลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับ สำหรับด่าน เอ่อ ความท้าทายคู่หูนะ ก็ชนะแค่สามรอบเองนะ เป็นชัยชนะที่ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆอ่ะ โอเค ก็ปิดคลิปไปแค่นี้แล้วกันครับ